เดี๋ยววันนี้เรามาลองตัวอายไลเนอร์ตัวใหม่ของ Maybelline กันนะคะ คือรุ่น Hyper Charm นะคะ เขาก็จะเป็นฝาสีแดงอย่างนี้ ก็ หัวเขาคือเล็กมาก ให้ดูเส้น คือเส้นเล็กมาจะเขียนคือแล้วแต่วิธีของแต่ละคนนะคะ แต่ทรายจะเขียน จากหางตาออกมา อันนี้อาจจะดูว่ามันดูยังหนาไม่เท่ากันนะคะ คือเราจะเขียนมันแบบขึ้นมาก่อนว่า เราจะเขียนยาวถึงตรงไหนนะคะ แล้วเราก็จะเติมให้มันหนาขึ้น ส่องกระจกแล้วส่องในกล้องมันไม่เห็น คือมันไม่ต้องเขียนยาวขนาดทรายเลยค่ะ แต่อันนี้ก็คือติดนิสัยนะคะ ชอบเติมแล้วมันก็จะยาวไปเรื่อยๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ จะใส่ว่าเขาหัวเล็ก แล้วมันก็เลยทำให้แบบเขียนง่ายแล้วแบบสีคือเป็นสีดำแบบชัดมากนะคะ แบบไม่ต้องลงน้ำหนักมือเยอะเลย